ไปเร็วๆคิดยังไงใช้นิยามนะข้อนี้ เพราะนั้นเธอก็บอกว่า x กำลังสองบวก x ลบ16เท่ากับ4ครับนี่คือกรณีที่1กับกรณีที่2เธอก็บอกว่ามันติดลบถูกปะ ก็คือลบ x กำลังสองบวก x ลบ16เท่ากับ4เหมือนกันครับนี่คือกรณีที่2โอเคไหม แล้วก็แก้สมการ2กรณีอ่ะ ค่อยๆคิดไปก็ออก เพราะการถอด absolute หรือค่าสมบูรณ์เนี่ย มันสามารถถอดได้ทั้งค่าบวกและค่าลบโอเคปะ คิดต่อได้ไหมหรือต้องการให้ช่วย <laughs> ฮะ เนี่ยทำมาอย่างเงี้ยคิดต่อเองได้ไหม เอ้าก็แก้สมการธรรมดา
ธรรมดาเลยใช่ไหม
นี่ไงแล้วก็แก้ธรรมดาเป็น x กำลังสอง อะไรอ่ะ บวก x ใช่ไหม แล้วก็ลบ20นี่ไงอ่ะแก้ธรรมดาเท่ากับ0ส่วนข้างขวาแล้วเป็นไร ก็เอาลบย้ายไปข้างนู้นก็ได้เป็น x กำลังสองบวก x ลบ16ข้างนู้นจะกลายเป็นลบ4ถูกปะ ย้ายมาเป็นบวก4เท่ากับ0เนี้ยใช่ปะ มันก็คือ x กำลังสองบวก x ลบ ลบเท่าไหร่วะลบ12เท่ากับ0นี่ไงออกแล้วเอาสุดท้ายพี่ก็เฉลยอะเฉลยก็ได้ปะ <laughs> ก็แยก2วงเล็บใช่ไหมx บวกตัว แล้วก็ x ลบตัวใช่ไหมเท่ากับ0อะไรเอ่ยที่คูณกันได้20แล้วผลต่างเท่ากับ1 4 5จบปะ
อือฮึ
x ก็เลยมีค่าเท่ากับ4และลบ5ทำนองเดียวกันข้างขวาก็แยกมาเป็น2วงเล็บ x ลบตัว แล้วก็ x บวกตัว อะไรเอ่ย12แล้วก็ผลต่างได้1เหมือนกัน
3 และ4
3กับ4จบไหมเพราะฉะนั้นคำตอบ x ก็คือ3และลบ4จบ เท่านี้ อ่ะจดไป <laughs> สุดท้ายก็เฉลยอยู่ดี <laughs> เรียบร้อย